จตุพรซัดรัฐบาลขี้โม้ ถอนกฎหมายกาสิโน ระวังสอดไส้ทีเผลอ เย้ยเจรจาทรัมป์ล้มเหลว ซ้ำเติมเศรษฐกิจ นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live รายการประเทศไทยต้องมาก่อน โดยเตือนว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะถอนร่างกฎหมาย Entertainment Complex หรือบ่อนกาสิโน ออกจากการพิจารณาของสภานั้น ระวังจะเป็นการสับขาหลอก รอประชาชนทีเผลอ จึงดันกลับเข้าสภาอีกครั้งนายจตุพรตำหนิรัฐบาลว่าเวลาอยากได้ก็อวดอ้างยิ่งใหญ่ ถึงขั้นนำไปเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจ สู้กับภาษีทรัมป์เรียกเก็บจากไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อถึงเวลาถอยเพื่อถอนกฎหมายบ่อนกาสิโน ยังมาอธิบายประชาชนไม่เข้าใจ ประเทศเสียโอกาส ดังนั้นพรรคเพื่อไทยถ้าแน่จริงอย่าถอย ใครไปบังคับ เพราะคำอธิบายอย่างไง รัฐบาลก็ไม่ฟังเสียงประชาชนอยู่แล้วอย่างไรก็ตาม การประชุมครม.เมื่อ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา มีมติให้ถอนร่างกฎหมายบ่อนกาสิโน ออกจากการพิจารณาของสภา แต่ต้องได้รับมติจากสภาในวันที่ เก้า กรกฎาคม เสียก่อนว่าให้ถอนได้หรือไม่ ดังนั้นที่ประชุมสภาต้องอภิปรายซักถามเหตุผล ทั้งๆที่รัฐบาลเคยคุยโวความจำเป็น ต้องเลื่อนมาเป็นวาระที่หนึ่งให้สภาพิจารณาเวลาถอยร่างกฎหมายบ่อนยังน่าอับอาย โกหกรักษาฟอร์มไปอีก จนคนไม่ไว้วางใจว่าจะซุ่มรอจังหวะอีกเมื่อไหร่ เพราะการติดตามคนไม่มีสัจจะถึงอธิบายอย่างไงก็ไม่น่าฟัง ทั้งๆที่รู้ว่าไปไม่ได้ โหมไว้เยอะ ขี้คุยแอบอ้างสารพัด และต้องถอนร่างกฎหมายการท่าเรือแห่งประเทศไทยออกจากสภาเสียด้วย นายจตุพรกล่าวว่า กรณีกฎหมายบ่อนกาสิโน ซึ่งคิดทำร้ายประเทศและประชาชนนั้นต้องถูกขัดขวาง และถ้าพรรคเพื่อไทยแน่จริง ควรเสนอเป็นนโยบายไปหาเสียงกับประชาชนด้วย จะได้ระดมการต่อต้านเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจ ส่วนศาลฎีกานักการเมืองไต่สวนกรณีชั้นหนึ่ง แม้รายละเอียดการซักถามไม่ให้เสนอข่าวได้นั้น แต่การซักถามพยานฝ่ายราชทัณฑ์กลับให้การไม่ตรงกัน ย่อมไม่เป็นคุณด้านบวกกับทักษิณชินวัตร ซึ่งคาดผลสรุปออกมา คงพูดได้เพียงใครบางคนอาจต้องหนาวเอามากๆ สิ่งสำคัญกรณีเจรจาภาษีทรัมป์ที่ไม่ประสบความสำเร็จ แม้ก่อนเจรจาได้อวดอ้ายความสนิทสนมกับประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ผลลัพธ์กลับไม่ได้ลดหย่อนกำแพงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นเวลาที่เหลือจะเจรจาให้ลดลงเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปางตายกันแล้ว อย่างไรก็ตาม เมื่อการเมืองเสียไปแล้ว ต้องสูญเสียทุกอย่างและไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย ซึ่งรัฐบาลยังไม่รู้ตัวกันอีก ถ้าถามว่าทำไมประเทศส่วนใหญ่ไปเจรจาภาษีทรัมป์จบลงได้ แต่ไทยกลับไม่มีผลสรุปการเจรจา แล้วยังถูกสหรัฐยืนยันการเก็บภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไว้คงเดิมอีก จนซ้ำเติมให้เศรษฐกิจที่อยู่ท่ามกลางความยากลำบาก ยิ่งทรุดฮวบลงไปอีก อีกทั้งกล่าวว่าไทยเจรจาภาษีทรัมป์นั้นไม่ได้ขึ้นกับเวลาว่าไปเจรจาเร็วหรือช้า แต่ขึ้นอยู่กับผลความสำเร็จคืออะไร ยิ่งไปเจรจาช้าแล้วยังไม่ได้อะไรสักอย่าง ถึงรีบไปคุยเร็วสหรัฐก็ไม่รับนัดให้ไปเจรจา ดังนั้นปัญหาจึงอยู่กับท่าทีของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นสิ่งกีดขวางความสำเร็จ นายจตุพรกล่าวว่า รัฐบาลไทยโม้อวดอ้วงตัวเองไว้เกินไป แล้วยังทำไม่สำเร็จจึงอับอายขายหน้า ที่สำคัญทำให้ประชาชนเดือดร้อน แล้วทำให้ประเทศที่อยู่แถวหน้าต้องหล่นมาอยู่ล้าหลังประเทศอื่นจนได้คำตอบการตกต่ำล้าหลังคือ เป็นเพราะการเมืองการปกครอง แม้มาจากคนถือปืนไปเป็นรัฐบาล ไปถึงถึงเงินเข้าไปเป็นก็ตาม อีกอย่างพรรคจัดวางตัวเองอยู่ฝ่ายก้าวหน้า มีอุดมการณ์สสยังถูกซื้อขายมากเป็นลำดับต้นๆ นอกจากนี้การทำหน้าที่ของฝ่ายค้านกับรัฐบาลยังไม่ทำอย่างสุดตัวตามที่ควรจะเป็นเลยนายจตุพรกล่าวอีกว่า ประเทศไทยเสียเวลา เสียโอกาสจากการเมืองการปกครองที่ผิดพลาดมายาวนาน และไม่เคยคิดจะแก้ไข แต่นักการเมืองกลับแสวงหาอำนาจกัน โดยไม่คิดทำหน้าที่อย่างรัฐบุรุษที่คิดถึงอนาคตของชาติมากกว่าคิดแต่เรื่องตัวเอง ดังนั้นในวันนี้จึงไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม ความจริงแล้ว ถ้าทุ่มเทการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันแค่เรื่องเดียวก่อน คงทำให้บ้านเมืองเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ และต่างชาติพร้อมมาลงทุนในประเทศ ฟื้นเศรษฐกิจให้ดีโดยอัตโนมัติได้ เมื่อการเมืองคิดกันแบบง่ายๆ มีอำนาจแล้วเอาแต่โยกย้ายอธิบดีออกจากตำแหน่ง เปิดทางให้คนของฝ่ายตัวเข้ามามีอำนาจ หากอีกฝ่ายมีอำนาจกลับมา ก็เอาคืนกันอีก การเมืองแบบนี้ไม่ได้ทำให้ประเทศดีขึ้นเลย ดังนั้นการย้ายอธิบดีในกระทรวงมหาดไทยไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ชนะเลือกตั้งได้เสมอไป แต่สิ่งสำคัญเมื่อการเมืองบิดเบี้ยว หนทางข้างหน้าจึงหาความหวังไม่ได้ ถ้ามานั่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วจะทำให้ชนะการเลือกตั้ง ถ้าเชื่อเช่นนี้ก็ยุบสภาเลย ซึ่งผมรู้ว่าเขาไม่ยุบหรอก แค่หาเสียงเรื่องคลิปเรื่องกาสิโนก็ตายคาสนามเลือกจ้างแล้ว ดังนั้นเมื่อการเมืองโกหกปลิ้นปล้อนทำให้ประชาชนหลงเชื่อ จึงเป็นอันตรายของชาติ นายจตุพรกล่าว